สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องศรีสะเกษไลฟ์อ้าวหอดไซระบาดนี่
หน้าประตู
ฮอดนานี่เด้วัดป่า แสงธรรมพรหมรังสีอย่างแม่นบ่นี่แม่นนี่
แม่นี่นี่
นี่นี่ป้ายสาวน้อยนี่แม่นแหละซ้ายซ้ายอ้าวที่นี่ว่าสั่นใจเย็นๆเด้อลูกพี่ข้างหน้าบ่
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าทางนี้มันเข้าบ่ได้นี่โอ้ยคือเอาไปเห็นสีว่าโอ้ยพี่ทางเขาโอ้ยเนาะต่างคนต่างบ่เคยมา นี่นี่นี่ทางเข้านี่นี่นี่
กินนี่เอา
นี่เข้านี่ครับใจเย็นๆครับลูกพี่เอา
เอ๊ะปลาปิดตาที่เฮาใด
จ้า
ปลาปิด
โอ้โห ทีมงานบ้านฮักน้องอุ๋งอิง
มาหาของดีค่ะ
จ้า จ้าหนึ่งรถตู้นะครับ ตอนนี้เดินทางถึงหน้าวัดแล้ว
มาช่วยงานบุญว่าว่า
มาช่วยงานบุญจ้า
มาช่วยงานบุญหลวงปู่เสือ
จ้า นี่
กับภาคไปที่ล่ะ
โน่น โน่นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ศูนย์เราอยู่นู่นจ้า
มือคือสั่น
มาช่วยงาน
จ้านู่นนะ
มาช่วยงาน
ครับ ทีมงานบ้านฮัก
โอ้อยู่วัดป่าอย่างนี้ไป
น้องอุ๋งอิง วัดป่า
อย่าพักกันญาติพี่น้องเนี่ยเขา
เอาชิบหายแล้ว
นี่นะครับทีมงานบ้านฮักน้องอุ๋งอิง
ว่าลบแล้วมึงนะมีเซเว่นบ่
เออเซเว่นเซเว่นหยังที่มาอยู่ในวัด
ข้าง
นี่เซเว่นนะนี่
ป่าเนาะเฮ้ยนะ
เจ้าแล้ว
เซเว่นนะนี่เซเว่นข้างทาง
ฮะ โอ้ย
เจ้านั่นแหละ ยาสูบมาซื้อไหมยัง
เขามา
อ่ะนี่ทางเข้าวัดนะครับเออ
ไปทางใดล่ะ
พูดแล้วก็ตามป้ายไปพูดแล้ว
ตามตามทาง ตามทางไปนั่นแหละ
เลี้ยวขัวเลี้ยว
จ้านี่
เรามี
ขัว
จะมีสัญญาณเน็ตหรือเปล่าเนาะเนาะ
เดี๋ยวหมุนกันแล้วพ่อ
เดี๋ยวหมุนแล้วดิ
แต่ตอนมีคนมามึง
เจอหมุนอีกแล้วเหรอ
เป็นตะลายว่าเนาะบัดทีนี้
หลาย
โอ้ย
เปิด
แต่สิมีแตะที่มันให้เฮานี่แหละเด้อ
เดี๋ยวก็เบิ่งเดี๋ยวก็เบิ่งเดี๋ยวก็ฮู้
ถ้าเจ้าเฮ็ดหยัง
นี่ครับ
แต่ว่างวดที่แล้วหลายเด้งวดที่แล้วหลาย
หากิปอมบ่
โอ้พุ่นนะทางเขา
คนเดียวนี่ก็กับมึงอยู่
เดี๋ยวก็ฮู้ว่าอยู่ในป่านี่มีคนอยู่บ่เบิ่งบ่
มีคือเก่า
อย่าลืมว่าลูกสาวเจ้ามันแรง
บอกให้
นี่
บอกคนมาดูเยอะๆดิ
สาวเจ้าแรง
หางานถ่ายเต็มๆเนาะ
รถไม้อะไรเต็มถนนรถแสดงว่ารถรถรถบัสมันเข้าไปเนี่ย
เออโอ้เมนเมนเมนงาใหม่ฮัก
รถหมอลำเนี่ย
เออ
เออ
ปวดเอา
ถูไม่เจ้าที่ไม่ได้บอก
เอาให้
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นรถอันนั้นมาลูกพี่
ห้ามจอดขวางประตูบ้าน โอ้เขียนไว้ตัว
คนอยู่ตัวละเดียวนี้คนมา
นี่แหละเนาะ
โอ้ข้างในนี่ก็จะมีบ้านคนอยู่
เห็นงาน
ห้ามจอดรถขวางประตู
ห้ามจอดขวางประตูเพิ่นว่า แล้ววัดเฮาเลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเนี่ยบ่หรือตรงเข้าไปวะ
ลงไปก่อน
โอ้ ตามไฟไป
โอ้ย เลี้ยวตัวนี้
โน่นไฟอยู่ไฟพุ่น ใช่ครับ
แล้ว
ถ้ามากลางคืนจะสังเกตง่ายเนาะกลางวันก็ต้องดูเสาไฟเอา
นี่ไงมินิมาร์ทอ่ะ
นี่ไง
เอ๊ะเดี๋ยวกดเงินก็ดี
ปาด
เออ มันเจริญ มันเจริญกับหน้องคูอยู่เนาะ
<laughs> อย่าว่าตัว
โทรศัพท์ก็ว่า ห้ามจอดรถขวางประตู
นี่เงาะน้อยวะนี่เงาะน้อยหรือเงาะใหญ่นี่
งอน้อยงอน้อย
เงาะเงาะน้อย
ก่อนอะไร
บ่ได้ยินดอก
เฮ้ยโอ้ย
เปิดกระจก
เนี่ย
เออ
มาเปิดกระจกละมันกับมันสีได้ยินเนาะ
มันสิย่างไปย่างไปเติมเงินบ่ เสียเงินแล้วไปซื้อ
เราก็เข้าทางนี้นะครับ
ทางเข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจใจ
วัดป่าวัดอยู่ไหนอะ
นี่บอกไว้ที่นี่
ทางเข้า
พุ่นทางเขาจอดรถอยู่พุ่นหรือมั้ง
นี่
ห้ามทะเลาะวิวาทในงาน
อันนี้ทางเขาบึงหมอลำเอ้ครับ ทีมงานบ้านฮักน้องอุ๋งอิงมาถึงแล้วครับ เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเปิดประตูฝั่งนู้นดิอ๋อ
อ๋อทีมผู้ใหญ่บ้านบ่
ใช่ใช่ทีมผู้ใหญ่บ้านครับทีมผู้ใหญ่บ้านจอดรถใสครับ
จอดเข้าที่จอดเลย
จอดเข้าที่จอดเลย อ่า จอดเข้าที่จอดเลยเอาผู้ใหญ่
เนี่ยแม่
เอา เอา
ไปไหนแล้วบ่นี่
อย่าให้ศูนย์เนอะ
ไหนใครเป็นพนักงานขายตั๋วเนี่ย
ยังยังเยิน
เลยเนาะ
โว้ยเนาะเข้า
ว้ายเนาะ
เข้าไปจอดเลยป่ะนะอันนี้เขานี่ขึ้นได้ป่ะนี่ขึ้นได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถลงก่อน
เดี๋ยวเราปุ๊บ
อ๋อ เดี๋ยวผมค่อยลงก็เดี๋ยวผมลงไปนะเดี๋ยวค่อยไปตามเอาของทีหลัง เอารถไปจอดก่อนนะ ถ่ายคลิปก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัส